มากขึ้น กำลังของสติสมาธิปัญญาก็ สูงขึ้น กำลังของ ความไม่รู้สึกตัวก็น้อยลงความคิดก็น้อยลง มันเป็นหลักของธรรมชาตินะ ว่า ตัว สติสมาธินั้นมันเหมือนน้ำ ตัวรูปนาม นะ กายเนี่ยมันเหมือนแผ่นดิน สติสัมปชัญญะที่เป็นนามเนี่ยมันเหมือนน้ำ เมื่อน้ำไม่ตกใส่ดินมากเข้ามาเข้าเนี่ย ไฟป่าที่มันเคยเข้ามันก็จะไม่เข้า มันเย็นนะ นี่ต้นไม้ใบหญ้าตรงไหนที่มันชุ่มมันก็เกิดขึ้นตรงนั้น เมื่อกายกับใจมาอยู่ด้วยกันนานๆเหมือนดินมันชุ่มน้ำนะ ชั้นใดก็ดี กายกับใจอยู่ด้วยกันนานๆตัวความร้อนที่มันเคยมีเนี่ยความร้อนมันเกิดการเสียดสี ของการกระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปเสียงกลิ่นรสแล้วเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยเวลา มันกระทบเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดกำลังความร้อนขึ้น โดยอำนาจของอวิชชา เหมือนสะเก็ดไฟที่ตกใส่ ใบไม้แห้งหรือขยะ มันก็จะไหม้ แต่ถ้าหากว่าที่ตรงนั้นมันชุ่มเนี่ย มันเป็น ขยะเปียกหรือผ้าเปียก ถ้าไฟตกลงไป มันก็ดับ จิตของเราเมื่อ ความรู้สึกตัว มันชุ่มอยู่ การกระทบของอายตนะทั้งสอง แทนที่จะมันจะเกิดเป็นประกายไฟของอวิชชา มันก็ ดับนะ มันก็ความคิดมันก็ มันเหมือนไฟที่มันติดแล้วมันลุกลามไป แต่นี่พอมันตกแล้วมันสะเก็ดไฟมันดับมันก็ลุกลามไปได้ ชั้นใดก็ดีเมื่อ มีอะไรมากระทบจิตจิตของเราเป็นสติสัมปชัญญะเป็นตัวรู้เนี่ย มันก็ไม่ ปรุงแต่งไม่คิดออกไป เพราะอวิชชามันดับนะ เพราะสังเกตได้ว่า เวลาเราทำไปนานๆจิตเราก็จะไม่ค่อยคิดโดยธรรมชาติของมัน มันก็จะอยู่กับปัจจุบันในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้สงบไม่นิ่งหรอกแต่มันรู้ ว่าอะไรเป็นอะไร ลักษณะจิตรู้เนี่ยมันเป็นสมาธิโดยธรรมชาติสมาธิแบบนี้เป็นสมาธิที่เอื้อต่อ วิปัสสนา แต่ถ้าหากว่าเรา ไปกลบเอาไว้ เอาสมาธิ ไปกลบตัวคิดเอาไว้เนี่ย มันเหมือน สะเก็ดไฟตกใส่หญ้าแห้ง แต่เราเอาอะไรไป กลบมันไว้ นะ ไปตบให้มันดับเดี๋ยวพอตกมาใหม่มันก็ ลุกขึ้นใหม่นะ แต่ถ้าสมมติว่าตรงนั้น เราเอาน้ำไปสาดเอาไฟตกลง มันก็ไม่เกิดอีกเพราะว่าที่มันชุ่ม กายกับใจของเราเมื่อมันมาอยู่ด้วยกันกำลังของสติสัมปชัญญะมากขึ้น เมื่อมีเรื่องความคิดมากระทบแทนที่มันจะคิด ยาวไปมันก็ ไม่คิดอ่ะนะมันก็ดับไปเอง ซึ่งลักษณะนี้เป็นธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบ ท่านจึงมั่นใจว่าอ๋อ การดับอวิชชาเนี่ยมันไม่ต้องไป เอาความคิดไปดับ นะเพียงแต่ เราจับความรู้สึกตัวให้ชัดเสมอเนี่ย ความคิดหรืออวิชชามันก็เกิดไม่ได้อยู่แล้ว ความทุกข์มันก็เกิดไม่ได้ความทุกข์มันอาศัยความคิดเกิด เราจะ มีโลภโกรธหลงเนี่ยมันก็ต้องใช้ความคิด ถ้ามันไม่คิดเนี่ยมันโลภไปไม่ได้โกรธไปไม่ได้หลงไปได้ถ้ามันคิด มันก็โลภโกรธหลงก็เกิด แต่เมื่อความคิดมันอาศัยตัวไม่รู้เกิด แต่เรามีสร้างตัวรู้ขึ้นมาแทนคือตัววิชา ตัวสติปัญญาได้เป็นตัววิชา ความคิดก็ กลายเป็นตัวรู้แทนที่จะมันเป็นตัวคิด หลักการอย่างนี้ที่ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็นำมาใช้แล้วก็มาบอกเรา เราก็ลองมาทำดูโดยที่ไม่ต้องไป ศึกษาหลักการอะไรที่สลับซับซ้อนอย่างที่เราเคยเรียนมาในพุทธศาสนา มีคัมภีร์เยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นการอธิบายไปหลายเรื่องหลายราวเราเข้าใจยาก ในพระไตรปิฎกในหนังสืออะไรต่างๆล้วนแต่อธิบายเรื่องผลของมันแต่เหตุของมันอยู่ตรงนี้เองนะ อยู่ตรงที่ว่าเรามีความรู้สึกตัว รู้สึกกายรู้สึกใจ แล้วก็ พยายาม ที่จะประคองตัวรู้นี้ให้ต่อเนื่อง แต่การกระทบมีอยู่ตลอดเวลาตากระทบรูป เสียงกระทบหู กลิ่นกระทบจมูก รสกระทบลิ้นสัมผัสกระทบกาย อารมณ์กระทบจิตมีอยู่ทางใดทางหนึ่งตลอดเวลา เมื่อมีการกระทบแล้วมันก็จะต้องมีการ รู้หรือไม่รู้เกิดขึ้น ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งต้องเกิด เราจะละรู้ก็ตามหรือไม่รู้ก็ตามมันต้องเกิด แต่ในกรณีที่กระทบแล้วเราไม่รู้เนี่ย ถ้าเรียกว่ามันเป็นจิต มันเป็นจิตไร้สำนึกหรือจิตเก็บไว้จิตใต้สำนึก เรียกว่า subconscious นะ กระทบแล้ววิญญาณมันต้องเกิด ตัววิญญาณตัวนั้นคือตัวรับรู้ แต่มันเกิดแล้วเราจะ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนั้นเขาเรียกว่า จิต มันจะเป็น รับรู้ ก็เรียกว่าจิต ที่ รู้เรื่องที่มันเกิดถ้าจิตไม่รับรู้มันก็กลายเป็นจิตใต้สำนึกไป ที่ได้สำนึกมันถูกกลบเอาไว้พอเรา เผลอจิตที่มันเคย กระทบแล้วเก็บเอาไว้มันก็ทำงานของมันมันก็ไหลออกมาเราก็ไม่รู้เอ๊ะความคิดมันมาจากไหน วันๆความคิดเยอะแยะหมด ก็แน่นอนเพราะมันมีการกระทบตลอดเวลาความคิดก็ปรากฏตลอดเวลาเหมือนกัน นะแต่เราไม่มีอะไรไปจัดการกับมัน เราก็ไหลไปกับความคิดได้ ไหลไปกับความโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างอดีตบ้างอนาคตบ้างตลอด แต่พอเรามา ตามความรู้สึกตัวทั่วความชัดไว้เสมอเนี่ย มันก็ ความคิดก็ไหลไปไม่ได้เพราะตัวรู้มันคอย เข้าไปดับอยู่นะ